Baby, I just wanna love who you really are. Who you really
ครับก็ขอกราบสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเลยครับ วันนี้มาอยู่กับผมในรายการ LO REGISTER นะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนชื่อช่องแล้วนะครับ ชื่อว่า LPG 11 นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาโปรโมทของเซิร์ฟพี่ ไม่รู้ครับลืมชื่อเป็นคนดังครับ โอเค เรามาดูนี่ดีกว่า ไม่ นี่ครับ นี่คือโซนวาร์ปโอเคปะ โซนวาร์ป โอเคเดี๋ยวผมจะลองไปต่อสู้เลยแล้วกัน นะโอเค มา กล้ามาดิกล้ามาดิกล้ามาดิ มาดิมามามา มามามาดิมาดิ มาดิ หายละ มาดิมาดิ มาดิเอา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 มามาดิ โอ้ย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 มาดิมาดิ มาดิ มาดิมาดิ เฮ้ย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  ไอซ์เนี่ย โอเค ครับ ของพวกนี้นะครับ แอดมินให้ผมมานะครับ ก็คือคนดังที่ผมบอกไปนั่นเองนะครับ ดูดิ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ จบไปเพียงแค่นี้นะครับ ชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์แล้วกด Subscribe แล้วกดแชร์ ส่วน skin 4D 3D นะครับ นี่เลย นี่เลยนะครับ โอเค ใส่ไว้ก่อน โอเค เดี๋ยวไปทิ้งเกะกะ รับสมัครแอดมิน โอเค แต่เราไม่เอานะครับ สำหรับวันนี้ก็กราบสวัสดีครับ บ๊ายบายนะครับ